สวัสดีครับ ผม Midnight Rain ช่องสปอยหนังกล่อมนอน วันนี้เรนได้นำซีรีส์เก่าในปี 2018 มาสปอยให้ทุกคนได้ฟังกัน ซึ่งซีรีส์เรื่องนั้นก็คือ ซาบริน่าสาวน้อยต้องสาป เรื่องราวของสาวน้อยลูกครึ่งแม่มด ต้องตัดสินใจเลือกว่าจะอยู่ในโลกแม่มดกับครอบครัว หรือจะอยู่กับเพื่อนในโลกมนุษย์ เธอต้องเจอกับเรื่องราวสยองขวัญ และการผจญภัยครั้งใหม่ในเมืองกรีนเดลอันลึกลับ ร่วมกับคุณป้าทั้งสอง ผู้กุมความลับการตายของพ่อแม่ที่แท้จริงเอาไว้ เรื่องราวจะเป็นยังไงกันต่อ สามารถรับฟังและรับชมได้เลยครับ ทุกคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวของการล่าแม่มดอันโด่งดังที่เมืองซาเลม แต่น้อยคนที่จะรู้ว่าเหตุการณ์แบบนั้นก็เคยเกิดขึ้นที่เมืองเล็กๆ ที่มีชื่อว่ากรีนเดลเช่นกัน แม่มดทั้ง 13 ถูกแขวนคอที่ต้นไม้ใหญ่ของเมือง แม้ในปัจจุบันผู้คนจะไม่สนใจเรื่องนี้แล้ว แต่หารู้ไหมว่าในเมืองแห่งนี้ก็ยังมีเหล่าแม่มดยังคงปะปนใช้ชีวิตอย่างแนบเนียน เช่นเดียวกับเด็กสาวที่ชื่อว่าซาบรีนา สเปลแมน เด็กสาวอายุ 15 ที่กำลังจะเข้า 16 ในอีกไม่กี่วัน และเมื่อเธออายุ 16 ปี เธอต้องตัดสินใจเลือกว่าจะอยู่ในโลกแม่มดกับครอบครัว หรือจะอยู่กับเพื่อนในโลกมนุษย์ และถ้าหากเธอเลือกจะเข้าพิธีล้างบาป ยอมเซ็นชื่อของตัวเองลงในหนังสือเดรัจฉานของดาร์กลอร์ด เธอจำเป็นต้องตัดขาดจากแฟนหนุ่มที่มีชื่อว่าฮาวิคิงเคิลและเพื่อนสนิทอีกสองคน โรซาลินและซูซี่ ซาบรีนาเธอเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ของเธอได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เธอเลยอาศัยอยู่กับคุณป้าและลูกพี่ลูกน้องของเธอ คุณป้าเซลดา เธอนั้นเป็นแม่มดที่เข้มงวด ซึ่งจะแตกต่างกับน้องสาวของเธอที่มีชื่อว่าคุณป้าฮิลดา และด้วยนิสัยที่ต่างกันของสองพี่น้อง คุณป้าทั้งสองเลยมักจะทะเลาะกันบ่อยๆ ในเรื่องที่คิดไม่ตรงกันของหลานสาว และสมาชิกคนสุดท้ายในบ้านสเปลแมนอีกคนก็คือ แอมโบรส ลูกพี่ลูกน้องของซาบรีนา แอมโบรสนั้นถูกสภาแม่มดสั่งกักบริเวณ ห้ามไม่ให้ออกจากบริเวณบ้านมา 75 ปีแล้ว ครอบครัวของซาบรีนาที่อาศัยอยู่กับมนุษย์ พวกเขาทำอาชีพเป็นสัปเหร่อคอยให้บริการเกี่ยวกับการจัดงานศพต่างๆ ในอีกด้านของเมือง คุณครูวัตเวล ครูที่สอนอยู่ในโรงเรียนมัธยมของซาบรีนา เธอก็มีเหตุให้หักพวงมาลัยอย่างกระทันหัน เธอพบกับเด็กสาวที่ท่าทางน่าสงสาร คุณครูจึงนำเด็กคนนั้นกลับมายังที่บ้านของตัวเอง แต่ความใจดีครั้งนี้กลับเป็นหายนะสำหรับเธอ เมื่อเด็กสาวที่เธอพบ คือปีศาจที่แปลงกายในร่างมนุษย์ มิหนำซ้ำปีศาจตนนั้นยังได้ยึดร่างของครูวอตเวลไปอีกด้วย วันที่ 28 ตุลาคม อีกไม่กี่วันซาบรีนาก็ต้องเข้ารับพิธีล้างบาป คุณน้าทั้งสองจึงได้แนะนำให้หลานสาวรีบหา familiar ของตัวเอง ซึ่ง familiar ที่ว่าก็คือกอบลินที่แปลงกายมาอยู่ในร่างสัตว์ ทำหน้าที่คอยรับใช้เหล่าแม่มดและ warlock ในระหว่างทางไปโรงเรียนในวันนั้น เด็กสาวจึงมุ่งหน้าไปยังป่าของเมืองกรีนเดล เพื่อทำพิธีอัญเชิญ familiar ของตัวเอง แต่สิ่งที่ปรากฏตัวต่อหน้าเด็กสาว กลับเป็นคู่ปรับของเธอ สามพี่น้องกำพร้าสุดแสบ พรูเดนซ์ ดอคัส อากาธา พวกเธอได้เข้ามาเตือนเด็กสาวครึ่งมนุษย์ครึ่งแม่มด ว่าเธอนั้นไม่คู่ควรกับสถาบันศิลปะลับแล หากเด็กสาวไม่เชื่อฟัง เธอจะต้องประสบเหตุการณ์เดียวกับพ่อแม่ของเธอ ซาบรีนาที่เข้าใจมาตลอด ว่าพ่อแม่ของเธอจากไปเพราะอุบัติเหตุ เธอก็ต้องเอะใจกับเรื่องที่สามพี่น้องได้พูดออกมา และเมื่อสามพี่น้องเห็นว่าเด็กสาวลูกครึ่งยังดื้อรั้น พวกเธอได้เริ่มร่ายเวทมนต์สาปซาบรีนาจนเด็กสาวครึ่งมนุษย์มีเลือดกำเดาไหลออกมา ซาบรีนาที่ยังใช้เวทมนต์ได้ไม่เก่งมากนัก เธอทำได้แค่รีบไปยังโรงเรียนเพื่อไปอาบน้ำล้างคำสาป แต่ระหว่างเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอก็ต้องประหลาดใจ เมื่อเธอเห็นซูซี่เพื่อนของเธอกำลังร้องไห้อย่างเจ็บปวด ซูซี่ เธอเป็นเด็กสาวที่มีท่าทางและการแต่งกายเหมือนเด็กผู้ชาย ด้วยสาเหตุนั้น เธอเลยมักจะโดนเหล่าอันธพาลในโรงเรียนกลั่นแกล้งอยู่เสมอ ซาบรีนาเธอได้รีบไปยังห้องของครูใหญ่ เพื่อแจ้งเรื่องที่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่ครูใหญ่ให้ข้อเสนอในการแก้ปัญหานี้ก็คือ เขาอาจต้องให้ซูซี่ย้ายไปเรียนที่อื่น เพื่อความสบายใจของเธอ ซึ่งการโยนปัญหาไปแบบนั้น มันไม่ถูกใจซาบรีนาอย่างแรง ระหว่างที่เธอกำลังเล่าเรื่องให้แฟนหนุ่มของเธอฟังอย่างโมโห คุณครูวอตเวลที่ปกติจะเงียบเชียบและขี้อาย เธอได้เข้ามาบอกว่าเธออาจช่วยซาบรีนาแก้ปัญหานี้ได้ คุณครูได้เสนอให้ซาบรีนาจัดตั้งชมรมเพื่อนหญิง ที่คอยให้ความช่วยเหลือเด็กสาวคนอื่นๆ ที่โดนกลั่นแกล้งเหมือนกับซูซี่ แถมก่อนที่ซาบรีนาจะออกจากห้องพักครู คุณครูวอตเวลก็ได้พูดลอยๆขึ้นมา ว่าครูใหญ่นั้นกลัวแมงมุมเอามากๆ ในระหว่างกลับบ้านของวันนั้น ซาบรีนาจะตัดสินใจบอกเรื่องที่เธอเป็นแม่มด และต้องย้ายไปโรงเรียนใหม่ให้แฟนหนุ่มของเธอได้รู้ แต่ดูเหมือนว่าผลมันจะแย่กว่าที่เธอคิด เธอเลยเลือกจะใช้มนต์ลบความทรงจำลบช่วงเวลาที่เธอได้สารภาพออกไป เมื่อมาถึงหน้าบ้าน เธอได้บอกเรื่องที่เกิดขึ้นให้ลูกพี่ลูกน้องได้รู้ และขอให้เขาสอนมนต์บางอย่าง เพื่อสั่งสอนครูใหญ่ในเวลาเที่ยงคืนของวันนี้ ซาบริน่าเธอได้เล่าเรื่องที่สามพี่น้องเข้ามาสาปเธอ และได้ถามกับคุณน้าทั้งสอง ถึงเรื่องอุบัติเหตุของพ่อแม่ที่สามพี่น้องได้เล่ากับเธอ คุณน้าทั้งสอง เมื่อได้ยินคำถามจากหลานสาว สีหน้าของพวกเธอดูตกใจมาก คุณป้าเซลดาได้พยายามเปลี่ยนเรื่อง โดยบอกว่าสามพี่น้องอาจจะอิจฉา ที่ซาบรีน่าเป็นถึงลูกสาวอดีตหัวหน้าคณะ เหตุการณ์การเสียชีวิตของทั้งสอง มันก็เป็นอุบัติเหตุระหว่างเดินทางปกติ คุณป้าฮิลดาที่มีความถนัดเรื่องสมุนไพรและคำสาปต่างๆ เธอได้ให้หลานสาวลองตอกไข่ เพื่อตรวจดูว่าคำสาปนั้นยังอยู่อีกไหม และเมื่อซาบรีน่าได้ตอกไข่ออกมา ไข่ที่เธอตอกนั้นเป็นสีแดงเลือด คุณน้าฮิลดาจึงบอกว่านี่เป็นคำสาปเลือด จะทำให้ผู้โดนสาปค่อยๆป่วยลงทีละนิด คุณป้าฮิลดาได้บอกวิธีแก้คำสาป ซึ่งมันจะย้อนกลับไปหาคนได้ เมื่อสองคุณป้าอยู่ตามลำพัง ใบหน้าที่มักจะยิ้มแย้มให้กับหลานสาวอยู่เป็นนิด มันกลับหายไป กลับกลายเป็นสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นมาแทน ระหว่างที่ซาบรีน่าทำการล้างคำสาปในอ่างอาบน้ำ เธอได้ฝันถึงพ่อแม่ของเธอ และในฝันนั้น ท่านทั้งสองได้อุ้มทารกสองคน โดยเด็กทารกอีกคนมีเท้าเป็นแพะ เมื่อเธอตื่นจากฝันร้ายนั่น มันก็เป็นเวลาพอดีที่เธอกับลูกพี่ลูกน้อง จะร่วมมือกันล้างแค้นครูใหญ่ ทันทีที่เธอเริ่มร่ายคาถา ในห้องที่ครูใหญ่อยู่นั้น มันก็มีแมงมุมอยู่เต็มห้อง พวกมันค่อยๆไต่มาบนตัวเขา ก่อนที่พวกมันจะเข้าไปในเสื้อ และรุมตอมครูใหญ่ทั้งตัว ครูใหญ่ในเวลานี้ได้แต่ดิ้นพล่านด้วยความกลัวสุดชีวิต ระหว่างที่ซาบรีน่าเดินกลับไปยังห้องของตัวเอง เธอก็ต้องสะดุ้งโหยงด้วยความตกใจ เมื่อในห้องนอนของเธอ ดันมีสิ่งที่ไม่คาดคิดอยู่ด้วย เธอมองสิ่งนั้นอย่างหวาดกลัว พร้อมกับถามว่าเขาคือใคร ปีศาจตัวนั้น มันค่อยๆเผยร่างตัวเองภายใต้เงาจากกองไฟ มันพูดด้วยเสียงเบาๆ ว่าตัวของมันมาตามที่เด็กสาวได้เรียกในป่า ก่อนที่ร่างกายของมันจะกลายเป็นแมวอย่างรวดเร็ว ซึ่งปีศาจที่ว่าก็คือแฟมิเลียที่ซาบรีน่าได้อัญเชิญเมื่อเช้า เธอได้ตั้งชื่อแฟมิเลียของตัวเองชื่อว่าซาเลม วันที่ 29 ตุลาคม 2 วันก่อนจะถึงวันเกิด ซาบรีน่าอยากจะขอเลื่อนวันพิธีล้างบาปของเธอเพื่อต่อเวลาอยู่กับมนุษย์อีกหน่อย แต่คุณป้าเซลดาก็ยืนยันเสียงแข็ง ว่ามันต้องเป็นวันเกิดของเธอเท่านั้น โดยเฉพาะวันเกิดที่ตรงกับจันทรุปราคาสีแดงเลือด ซึ่งเกิดครั้งเดียวในรอบ 66 ปี แอมโบรสที่เห็นว่าลูกพี่ลูกน้องของตัวเอง มีแต่ข้อสงสัยและความกลัวเกี่ยวกับพิธีเซ็นชื่อและล้างบาปมืด เขาจึงได้แนะนำให้เธอไปกินผลแอปเปิลมาลามาลัส แอปเปิลที่จะกระซิบความลับและแสดงเศษเสี้ยวอนาคตให้เธอเห็น เขาเล่าว่ามันอยู่ในสวนแอปเปิลของเมือง โดยหาต้นที่แก่ที่สุด ยิ่งต้นแก่จะยิ่งอ่านอนาคตได้แม่น ระหว่างที่พูดคุยนั้น ซาบรีน่านั้นไม่รู้เลยว่าทุกกิจกรรมของเธอถูกแอบเฝ้ามองโดย familiar ของครูวอตเวลอยู่ตลอด วันนี้เมื่อครูใหญ่ไม่สามารถมาโรงเรียนด้วยฤทธิ์ของซาบรีน่า การขออนุญาตจัดตั้งชมรมก็ถูกอนุมัติอย่างง่ายดาย โดยชมรมของพวกเธอนั้นจะมีครูวอตเวลเป็นที่ปรึกษา ขณะเดียวกันที่บ้านสเปลแมน ศพของเด็กชายที่สามีภรรยาคู่หนึ่งได้มาส่งให้ทางพี่น้องสเปลแมนดูแลและจัดการ ทุกอย่างก็ควรเป็นปกติ หากว่าเด็กชายที่พวกเขาอุปการะนั้น ได้เสียชีวิตลงอย่างปริศนา แถมแอมโบรสยังเจอตราที่แสดงถึงความเป็นแม่มดที่ร่างกายของเด็กชายคนนั้นอีก เขานั้นสงสัยว่าอาจมีการล่าแม่มดขึ้นอีกครั้ง หลังเลิกเรียนวันนั้น ซาบรีน่ากับแฟนหนุ่มของเธอ ก็ได้มุ่งหน้าไปยังสวนแอปเปิลของเมือง ระหว่างที่ฮาวิแยกไปซื้อฟักทองสำหรับวันฮาโลวีนที่กำลังจะมาถึง ซาบรีน่าก็ได้เดินไปยังต้นแอปเปิลที่อยู่ข้างในสุด ระหว่างที่เธอเดินทอดน่องมาเรื่อยๆ เด็กสาวก็ถูกตามล่าโดยปีศาจปริศนา เธอได้พยายามวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต ในวินาทีที่กำลังอับจนหนทาง ซาเลมที่รู้ว่าเจ้าของตัวเองกำลังอยู่ในอันตราย มันได้กระโจนเข้ามาช่วยเธอได้ทันอย่างหวุดหวิด และคนที่ส่งปีศาจไปขัดขวางซาบรีน่าก็ไม่ใช่ใคร นอกจากครูวอตเวล ที่ไม่อยากให้เด็กสาวเห็นภาพที่เจ้านายของเธอไม่อยากให้เห็น ซาบรีน่าได้ออกเดินทางต่อ จนมาพบกับผลแอปเปิลที่เธอตามหา ทันทีที่เธอกัดลงไป แอปเปิลในมือของเธอก็ได้กลายเป็นแอปเปิลเน่าที่มีหนอนเลื้อยเยอะแยะเต็มไปหมด และเมื่อเธอหันไปมองต้นไม้อีกครั้ง ท้องฟ้าในเดือน10ก็กลายเป็นท้องฟ้าสีแดงฉาน ศพแม่มดทั้ง 13 ก็ยังคงห้อยไปมาตามต้นไม้ จากนั้นเสียงต้นไม้หักก็ได้เกิดขึ้นอย่างเสียงดัง รอยร้าวตรงกลางต้นไม้ก็ค่อยๆเปิดกว้าง พร้อมกับมีแพะที่เป็นสัญลักษณ์ของซาตาน ก็ค่อยๆเดินออกมาจากต้นไม้นั่น มันได้เดินเข้ามาใกล้กับเด็กสาวขึ้นเรื่อยๆ ซาบรีนาที่เห็นภาพอันน่าสะพรึงกลัว เธอได้รีบคายแอปเปิลในปากของเธอออกมา และภาพตรงหน้าเธอจึงกลับมาเป็นเช่นปกติ เด็กสาวที่กังวลอยู่แล้ว และเมื่อเธอเห็นภาพแบบนั้น มันก็ยิ่งทำให้เธอมีข้อสงสัยกับพิธีมากยิ่งขึ้น และเมื่อเธอกลับมาถึงบ้าน แขกคนสำคัญก็ได้มารอพบเธออยู่แล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับ หากว่าชอบวิดีโอนี้ช่วยกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ สุดท้ายถ้าเรียนพูดอะไรผิด หรือพูดอะไรไม่เหมาะสมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับคืนนี้ ผม Midnight Rain ช่องสปอยหนังกล่อมนอนก็ต้องกล่าวคำว่า ราตรีสวัสดิ์และฝันดีนะครับ